Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid.
นี่นะคะทุกคน นี่คือต้นฮิปเปอร์เทียนะคะ เกิดในช่วงฤดูหนาวนะคะ ดอกเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ ดอกเหลืองอร่ามเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูสิคะ สวยมากๆเลย เป็นไม้พันธุ์พื้นเมืองของประเทศออสเตรเลียค่ะ นี่นะคะข้างหลัง เป็นดงดอกไม้เลยนะคะ อ่าถ้าตอนที่มีแดดนะคะ ก็จะสวยกว่านี้นะคะ แต่วันนี้ฝนตกนะคะ มันก็เลยดูครึ้มๆ แต่ก็ยังเห็นนะคะ สีเหลืองๆ ประปรายไปหมดเลยนะคะ ฟรุ้งฟริ้งน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูใกล้ๆเนาะ เขาก็เกิดขึ้นเองนะคะ ตามธรรมชาติเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้โห สวยมากเลยเนาะ เอามาปักแจกันก็สวยนะคะ นี่นะคะ ดอกเขา ดอกเขาสวยมาก นั่งมองเขาเพลินเลยล่ะค่ะ ช่วงหน้าหนาวเขาเกิดนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลย ข้างหลังก็จะเป็น grass tree นะคะ พาไปดูผึ้งนะคะ มาทำรังอยู่แถวนี้ ต้นนี้ก็สวยนะคะ จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ เป็นไม้ native plant ของประเทศออสเตรเลียเหมือนกันนะคะ ดู ดูดอกเขา โอ้โห งามมากเลย เดี๋ยวเราแปะชื่อไว้ให้เนาะ เราจำไม่ได้นะคะ ดอกเขาคือจะเหมือนกับว่าโค้งคำนับให้เรานะคะ <laughs> เขาไม่ตั้งขึ้นนะคะ เขางอลง ก็สวยไปอีกแบบเนาะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะผึ้ง เดี๋ยวซูมให้ดู โอ้โห ผึ้งเต็มเลย ก็ดีนะคะ เขาจะได้มาช่วยเราผสมเกสรนะคะ สวยเนาะ โอ้โห ดูผึ้งสิมาตอมเรา อุ้ย เราไปทางอื่นดีกว่าค่ะ เดี๋ยวสวยเหมือนกันนะคะ ต้นเล็กๆของเขา น่ารักเหมือนกันค่ะ เป็นกอเล็กๆนะคะ ก็บานแล้วเหมือนกัน ต้นนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free.
พามาดูต้นออ คิดนะคะ
All together, one and all, let's build a dream.
ต้น กล้วยไม้ป่า ที่ออสเตรเลียนะคะที่เกิดตามธรรมชาติ หลบอยู่ในต้น grass tree นะคะ ดูสิคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ประมาณฝ่ามือหนึ่ง ฝ่ามือหนึ่งของเรานะคะ อยู่ในป่าค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะพาไปดูต้นอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวถ้ามีต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้ามาดูในป่าเนาะ ตอนนี้ก็ต้นฮิปเปอร์เทียนะคะ เป็น number one เลยนะคะ สีเหลืองๆนั่นนะคะ
No more hate. Just admit that you're just afraid.
เดี๋ยวเราพาไปดูต้นวอต
Let go of all your
ทูนะคะ ยัง เหลืออยู่
fears and pride.
นี่นะคะ ต้นวอตทู
Stand up beside me, don't you hide.
น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นดอกเขาเป็นกลมๆนะคะ
We can build a better place
สี เหลืองบาดตามาก
if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can Live a better day. Then we can live a better day.
ดอกเขาก็จะฟรุ้งฟริ้งนะคะ กลมๆอย่างนี้ค่ะ
Then we can live a better day.
เอาไปตัดปักแจกันก็สวยนะคะ ดอกนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
สวยไม่ แพ้ดอกอื่น นะคะ สีม่วง อ่อน
Let's come together, lift your spirit for the cause.
ต้นประมาณ เอวเรานะคะ
We should be equal, should be living free.
ตอนนี้ยังไม่บานนะคะ เขาต้องการแดด
All together, one and all.
ถ้ามีแดดเขาก็จะบานสะพรั่งเลยนะคะ
All together, one and all. All together, one and all. Let's live
สวยเหมือนกันค่ะ
a better day.